วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ ชุด 2x2 ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ ชุด 2x2 ครับซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำเป็นชุดนี้เลยครับเป็นชุดลื่นเริงนะครับ ก็คือชุดนี้ขอบอกเลยว่าขายไปแล้วหลายชุดนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ตั้งแต่การต่อสายไปเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็คือถอด ต่อสายสัญญาณนะครับ แล้วก็ค่อยมาปรับว่าเราจะปรับยังไงนะครับสำหรับสาย power amp แค่ 1 แท่นนะครับไปดูกันนะครับคราวนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดสายสัญญาณนะครับออกในชุดเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการต่อนะครับเริ่มต้นยังไงครับ ก็คือในเซตนี้นะครับในชุดลื่นเริงของเรานะครับก็จะมีสายสัญญาณมาให้ทั้งหมดนะครับเป็นสายสัญญาณไว้สำหรับลิงก์เครื่องนะครับ4เส้นนะครับแล้วก็จะมีสายตัว phone mono นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นสายสำหรับเสียบไมค์ลอยนะครับใส่มิกเซอร์นะครับแล้วก็จะมีสายลำโพงนะครับสายลำโพง1เมตรนะอีก2เส้นแล้วก็จะเป็นสายยาวนะครับอีก2เส้นนะครับ มาดูกันนะครับมาดูด้านหลังผมจะต่อตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เสียบสายมิกเซอร์ก่อนนะครับก็คือไล่ลงมานะครับจากด้านบนนะครับก็คือมิกเซอร์นะครับแล้วก็ไปหา cross นะครับแล้วก็ไปที่ power amp นะครับผมจะใช้สายเป็นสายแบบ jack phone TRS นะครับสเตอริโอนะครับฝั่งหนึ่งเป็น XLR นะครับตัวผู้นะครับอันดับแรกเราก็มาเสียบที่มิกเซอร์นะครับสำหรับ rack นะครับมันก็มีช่องนะครับมีช่องสำหรับเสียบลอดสายขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับเราก็มาเสียบตรงที่มิกเซอร์นะครับ LR นะครับสายขวาตรงนี้นะครับเสียบลงไปนะครับ2เส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ไล่ดูสายนะครับสายเส้นฝั่ง L นะครับก็มาเข้านะครับด้านหลังนะครับข้างใต้นะครับสำหรับในเซตนี้ก็จะไม่มี EQ นะครับจะมีแค่ cross นะครับแล้วก็มาเข้า Input cross นะครับ Input ที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ หัวแจ็คมันจะ fix อยู่แล้วนะครับ ว่าให้เราเสียบช่องไหนนะครับ ก็คือเสียบช่องที่เป็นช่องตัวเมียนะครับ แบบนี้นะครับของ channel ที่1นะครับส่วนอีกปลายสายอีก1เส้นนะครับปลายสายอีก1เส้น แล้วก็มาเสียบ Input Channel ที่2นะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับอีก2เส้นที่เหลือนะครับเราก็นำมาต่อที่ cross นะครับก็คือ cross นะมันเป็น cross 2เป็น cross 2ทาง แล้วก็เป็น cross สเตอริโอนะครับคราวนี้เรามี amp แค่1แท่นนะครับเราจะต่อยังไงคือเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้ low ข้างไหนนะครับ ผมก็จะง่ายๆเลยผมก็จะเอา low นะครับฝั่ง channel ที่1ก็แล้วกันนะครับเป็น low นะครับหรือพี่ๆท่านใดนะสะดวกเป็น low channel ที่ 2 ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไรเรากำหนดเอาเลยนะครับเพราะว่าเรามี amp แค่1แท่นนะครับเราก็ต้องกำหนดแหละว่า amp 1แท่นเนี่ยข้างไหนจะเป็นเบสข้างไหนจะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับเอาง่ายๆเลยผมก็จะกำหนดเอาเป็น channel 2กันแล้วกันเป็นเสียงเบสนะครับผมก็จะมาเสียบที่ channel ที่2นะครับเป็นเบสนะครับพูดง่ายๆก็ B เบสนะครับ <laughs> B bass นะครับ Channel A ก็เป็นเสียงกลางนะครับแล้วก็เลือกเอานะครับช่อง high ออกจาก cross มาน่ะที่จะเอาฝั่งไหนนะครับลูกค้าจะเอาฝั่งไหนก็เสียบเลยนะครับเอาฝั่ง high ฝั่งย่านเดียวกัน ฝั่งเดียวกันกับ low ก็ได้หรือจะเอาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ผมจะเลือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับย่าน high อีกฝั่งหนึ่งนะครับมาเอาที่ channel ที่1นะครับ หรือท่านใดก็เอา cross นะครับก็สามารถสลับกันได้ครับก็คือเอา high มาอยู่ฝั่ง channel 1ก็ได้ครับให้ตรงกันกับ cross กับ power amp ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมสลับกันเลยดีกว่านะครับเพื่อความไม่สับสนครับผมจะเอา low นะเป็น channel 2ของ cross นะครับ channel ที่2 channel A น่ะจะเป็นเสียงกลางนะครับก็มาหา power แท่นที่ 1 เป็นเสียงกลาง อีกเส้นหนึ่งก็ออกจาก cross low channel ที่ 2 มา amp channel ที่2นะครับเพื่อความไม่สับสนนะครับโอเคนะครับคราวนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับในการต่อสายสัญญาณของชุดมิกเซอร์มาหา cross แล้วก็มาหา power amp นะครับคราวนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเส้นก็จะเป็นตัว phone ตัวนี้นะครับแจ็ค phone ตัวนี้เสียบอะไรก็คือเสียบไมค์ลอยนะครับก็คือเสียบเข้าตรงนี้นะครับของไมค์ลอยนะครับมันจะมีช่อง mix out อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีแยกอิสระไมค์ลอยนะครับถ้าเรามีสายสัญญาณ XLR นะครับเราก็สามารถ เสียบแยกอิสระได้นะครับ ช่องนี้นะครับแยกไมค์1ไมค์2ได้คราวนี้ในเซตนี้ผมแถมเป็นสายแจ็ค phone mono เราก็เสียบตรงนี้ลงไป นะครับเสียบเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาเสียบด้านบนนะครับปึ๊บลอดสายขึ้นมาเสียบด้านบน ก็มาเลือกช่องเลยครับ 1 2 3 4นะครับเราก็เลือกเอา 1 ช่องนะครับผมจะเลือกเป็นช่องที่1นะครับ mix รุ่นนี้ก็สามารถเสียบได้ทั้ง XLR นะครับแล้วก็แจ็ค phone mono ครับถ้าเป็นแจ็ค phone mono เราก็เสียบลงตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คแบบ Cannon เนาะเรียกง่ายๆ Cannon ก็คือแบบ XLR เนี่ยก็เสียบลงได้นะครับตรงนี้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนนะครับมาดูอีกนิดนึงนะครับก็คือหลัง cross นะครับหลัง cross ปุ่มต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับก็เช็คด้วยนะครับปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคูณ10นะครับให้กดออกให้หมดนะครับปุ่มพวกนี้นะครับ low sum นะครับปุ่ม mono stereo นะครับตรงนี้กดออกให้หมดนะครับกดเด้งออกให้หมดก่อนนะครับคราวนี้มาดูที่หลัง Power Amp รุ่นนี้นะครับตัวนี้จะเป็นขยายของ MyNPE นะครับเป็นรุ่น RT นะครับ2008นะครับตัวนี้ก็ 8 โอห์ม800นะครับ4โอห์มก็1,200นะครับด้านหลังก็จะมีสวิตช์ให้เลือกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น bridge stereo นะครับ parallel นะครับแล้วก็ใช้งานเป็นสเตอริโอนะครับ limit แล้วก็เลือกไว้เลยนะครับก็คือ on ไว้เลยนะครับ limit ก็คือจะคอย save power amp ของเราไม่ให้ทำงานเกินกำลังนะครับตัวนี้ก็ดีเลยนะครับ power รุ่นนี้ให้มาด้วยนะครับมีตัวนี้ก็เป็น ground diff นะครับก็คือแยกกาวให้นะครับ ระหว่างกาวเครื่องนะครับกับกาวไฟบ้านของเรานะครับ จะแยกให้นะครับ ใช้ในกรณีที่มีกี่มี hum นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีเสียงกี่เสียง hum เราก็เลื่อนสวิตช์ดูนะครับเผื่อว่าถ้าเลื่อนแล้วปุ๊บเสียงหายเสียงกี่เสียง hum หายแล้วก็ ใช้งานตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หายก็อาจจะเป็นที่อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ อาจจะเกิด ground loop อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกไว้กาวก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับบายพาสนะครับ แล้วก็ high แล้วก็ low นะครับ เป็นปุ่มปรับเลือกย่าน high นะครับ เป็น high pass low pass นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมจะบายพาสไว้ก่อนนะครับ ตรงกลางทั้งสองฝั่งครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ของ channel ที่ 1 แล้วก็ channel ที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น output ก็จะเป็นแบบ speakon แล้วก็ binding post นะครับมีมาให้ด้วยนะครับสายสำรองสำหรับท่านใดไม่มี speakon ก็สามารถเอาเป็นสายเปลือยนะครับ มาเสียบลงตรงนี้ได้ ส่วนตัวสีแดงตรงนี้ก็คือ bridge mono นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับต่อใช้งานโหมด bridge เท่านั้นนะครับ ถ้าเราใช้งานโหมดสเตอริโอธรรมดาเราก็เสียบตรง speakon ตรงนี้นะครับสีดำๆนี่ครับผมซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับสำหรับการต่อสายสัญญาณก็เรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กไฟก็เสียบแล้วเรียบร้อยนะครับในการใช้งานเครื่องทุกครั้งนะครับ ควรตอกสายกาวนะครับ สายดินนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ ไฟรั่วนะครับ จาก switching นะครับของพวก cross นะครับของมิกเซอร์ประมาณนี้นะครับของ amp ด้วยนะครับนะครับคราวนี้มาต่อสายลำโพงกันนะครับสายลำโพงนะครับ ผมก็จะต่อนะครับ มันก็จะมีสายยาวนะมาให้ในชุดนะก็ ประมาณ10 เมตรมั้งนะครับชุดนี้10 เมตรนะครับ เราก็ต่อที่ลำโพงตัวที่1นะครับ ตู้ sub เสียบเข้า speakon เลยนะครับ speakon ก็จะมี2รูนะครับ2ช่องให้เสียบนะครับ ก็เลือกเอา1ช่องนะครับ เพราะว่าข้างในอ่ะมันจะลิงก์หากันอยู่แล้วนะครับ ก็เสียบช่องที่1นะครับแล้วก็มาต่อที่ power amp นะครับ ก็คือ power amp ของเราที่กำหนดเนาะก็คือกำหนด channel ที่2ของ power amp เป็นเสียงเบสแล้วก็เสียบ channel ที่2นะครับ เอาฝั่งที่มีตัวสลักตรงนี้นะครับ ขึ้นด้านบน เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนขวานิดนึงก็จะล็อกนะครับ ก็มีเสียงล็อกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ของย่าน low นะครับ เสียงเบสนะครับ คราวนี้ เราก็มาต่อเสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็เอา1ใบนะครับ เอาใบล่างก็ได้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดขวาล็อกนะครับปลายสายอีกเส้นนะครับปลายสายอีกเส้นก็มาเข้าที่ power amp นะครับ channel ที่1นะครับ ที่เรากำหนดนะครับ ว่าเป็นเสียงกลางนะครับ เข้าไปโอเคนะครับ คราวนี้เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับสายที่เหลือนะครับ อีก2เส้นก็ทำการลิงก์ครับง่ายๆลิงก์เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลิงก์แบบนี้เลยนะครับ นะครับ โอเค นี่ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสายสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณลิงก์เครื่องนะครับ แล้วก็สายลำโพงนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุด 2x2 ครับ คราวนี้เราไปดูวิธีการปรับใช้งานเบื้องต้นกันนะครับครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการเปิดใช้งานเครื่องครับ คราวนี้ผมได้ต่อสายสัญญาณสายลำโพงนะครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดลื่นเริงของเรานะครับ ในเซตนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาเปิดตั้งแต่มิกเซอร์เลยนะครับคราวนี้นะครับเปิดเบรกเกอร์ไฟก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก่อนจะไปเปิด power เปิดอะไรต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ อันดับแรกปั๊บ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คดูว่าไฟมาหรือเปล่านะครับ ก็คือตอนนี้นะครับไฟทางบริษัทของเรานะครับ อยู่ที่ 230 นะครับ เปิดสวิตช์30 แอมป์เรียบร้อยนะครับเบรกเกอร์ 30 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับคราวนี้นะครับเราก็มาดูที่มิกเซอร์นะครับตอนเลยเปิดสวิตช์มิกเซอร์ขึ้นมาต่อมานะครับ เราก็มาดูวิธีการ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็คือเรากดตรงโหมดตรงนี้นะครับ กดโหมด1ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธคราวนี้นะครับ ผมได้ทำการเชื่อมต่อไปแล้วแหละ ก็คือเมื่อเราเปิดบลูทูธของมิกเซอร์ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะทำการลิงก์กันกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่จับคู่กันนะเราก็ต้องเข้าไปตั้งค่าเครื่องนะครับ ของมือถือของเรา แล้วก็ไปทำการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ เป็นชื่อตัว Mix MP3 BT นะครับ อันนี้ได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาทำการทดสอบนะครับคราวนี้นะครับเราทำการเชื่อมต่อทุกเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทดสอบสัญญาณนะครับ เราก็ปรับ volume นะครับ ตัวสีเขียวตรงนี้ขึ้นมาไว้ที่ประมาณบ่าย 3นะครับก็คือตรงประมาณ main นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ สีเขียวนะครับคราวนี้เราก็มากดปุ่มตรงนี้นะครับนี่ USB นะครับครับก็จะมี5/6 แล้วก็ USB นะครับ ถ้าเรากดลงมันจะเป็นพอร์ตของ USB นะครับ ตรงนี้มาฝากปรับไปที่ช่อง5/6 นะครับ กดตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็มา volume ตรงสีส้มตรงนี้ขึ้นนะครับ ปรับขึ้นมา เห็นไหมครับ ก็จะมีสัญญาณไฟตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือสัญญาณจากบลูทูธเรามาที่ main เรียบร้อยแล้วนะครับโชว์แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็แฟลชไว้ก่อนนะครับโทนเสียงนะก็จะมีย่านเสียงแหลมกับกลางแหลมแล้วก็เสียงเบสนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็แฟลชทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ EQ นะครับก็คือเรายังไม่ได้ cut ยังไม่ได้ boost ขึ้น boost ลงนะครับ เราแฟลชไว้ก่อนนะครับ เราฟังเนื้อเสียงก่อนนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็เปิดให้ระดับความดังของสัญญาณไฟมิกเซอร์ขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ power amp นะครับ ที่ cross ของเรานะครับ cross นะครับในการเลือกจุดตัด โดยประมาณนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับเรากำหนดเป็นเสียงกลางแหลมใช่ไหมครับฝั่งนี้เป็นกำหนดเป็นเสียง low นะครับ gain input นะครับผมก็จะปรับไว้ที่0นะครับ0ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเสียงกลางนะครับ ก็คือจุดตัดของเสียงเบสก็อยู่ประมาณ100เฮิรตซ์ผมก็จุดตัดเสียงกลางนะครับ ก็ไว้ที่ประมาณ100นะครับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ต่อมาตรงนี้นะครับ เราก็จะปิดไว้ก่อนเพราะว่าย่าน low ตรงนี้นะเราจะไม่ได้ปรับใช้งานนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ low ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ของเสียงกลางผมจะปรับไว้ที่ประมาณเอา-10ก่อนก็ได้เนาะ-10 -10นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น gain input ของ channel ที่ 2 ก็ปรับให้มันเท่ากันกับ channel ที่1นะครับ จุดตัดนะครับ จุดตัดระหว่างเสียงเบสกับเสียงกลางแหลมของเบสก็เอาอยู่ที่ประมาณ 100 ให้เท่ากันนะครับกับเสียงกลางนะครับ กลางกับเบสให้เท่ากันนะครับ จุดตัดตรงนี้ย่าน low นะครับ ย่าน low ฝั่งนี้ใช้งานนะครับ ผมจะตัดไปที่-10ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ-10ฝั่งนี้ของกลางแหลมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมใช้ฝั่งนี้นะครับ cross ตรงหน้าเครื่องให้ดูปุ่มต่างๆ ให้ขึ้นเฉพาะไฟคำว่าสเตอริโอนะครับ ปุ่มพวกนี้ถ้าเห็นไฟขึ้นให้กดออกก่อนนะครับ ก็คือมันจะเป็นการปุ่มเป็นปุ่มกับ fade นะครับกับ fade สัญญาณนะครับ พวกนี้ ให้กดออกไว้ก่อนนะครับ คูณ 10 อะไรก็กดออกนะครับ คูณ 10 ปุ่มมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเรากดเผลอกดไว้มันก็จะแสดงสถานะตรงนี้ low cut 40 เฮิรตซ์ตัวนี้ก็ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกด low cut นะครับ ตรงนี้ถ้าเราอยาก cut ย่านความถี่ที่ต่ำกว่า 40 เฮิรตซ์เราค่อยกดนะครับ ตรงนี้ปล่อยออกไว้ก่อนนะครับ ก็คือไฟตรงหน้า cross ให้ขึ้นเฉพาะสีเขียวดวงเดียวนะครับคราวนี้ก็มาเปิดที่ power amp นะครับตัวเครื่องก็จะ run นะครับ ระบบ protection ต่างๆนะครับ โอเค เสียงรีเลย์สับแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม volume ดู channel ตรงนี้ channel ที่1มันต้องเป็นเสียงกลางนะครับ
น้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รัก
โอเค ถูกต้องนะครับ ก็คือ channel ที่1เป็นเสียงกลาง channel ที่2ต้องเป็นเสียงเบสนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่ม volume ขึ้นมาแล้วเสียงเบส channel 2ไปอยู่เสียงกลางรีบสลับเลยนะครับผมถ้างั้นพังนะครับ เสียงกลางเราจะพังนะครับ อันนี้คือถูกต้องนะครับเบสก็คือออกเบสนะครับ ตู้ใหญ่2ใบนะครับ ตู้ low นะครับ ตรงนี้เรียบร้อย ส่วนเสียงกลางก็เรียบร้อยนะครับ ออก ถูกต้องที่เราต่อ คราวนี้เราก็ชดเชย gain ขึ้นมาอีกรู้สึกว่าเราเพิ่มขึ้นมาแล้วดังนะครับชดเชย cross ขึ้นมานะครับ สักประมาณนิดนึงนะครับเพิ่ม cross ขึ้นมา และก็มาเพิ่มย่านของเสียง กลางนะครับขึ้นมาอีกนะครับ เอาไว้ที่ศูนย์เลยก็ได้ครับ รู้สึกว่าเบามากนะครับ ตรงนี้ย่าน low ก็เอาไว้ที่ศูนย์เลย ตรงนี้เราก็ เพิ่ม volume ขึ้นมานะครับสำหรับในการเปิดเครื่อง ฟังเปิดฟังหรือรับงานอะไรต่างๆนะครับ เราเปิด เสียงกลางขึ้นมาแล้ว ให้เรานะครับ เอาสายลำโพงนะครับ ที่ต่อหลังตู้ลำโพงไปเสียบใส่อีกใบหนึ่งฟังใบเดียวก่อนครับ ฟังเพื่อว่าตู้ลำโพงเราดังหมดทุกใบหรือเปล่านะครับ หรือเราเสียบแล้วเราไปยืนฟังดูก็ได้นะครับ ว่ามันดังหรือเปล่านะครับ ก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาเพิ่ม volume นะครับ ก็คือเพลงผมจะเปิดมาไว้เลยนะครับง่ายๆนะครับ เปิดเพลงมาไว้เลยรอเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาจัด balance ของเสียงนะครับ เราจะเอาเสียงเบสขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ เสียงเบสนี่เพิ่มความแรงสุดเลยก็ได้นะครับ เราค่อยมาชดเชยที่ cross เอานะครับ คราวนี้เราก็มาเปิดเสียงกลางขึ้นมาใส่นะครับ ว่ามันหาเอาจุดพอดีของเรานะครับ
หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางสาวเท่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ ไอ้ที่สายตาอยากเจ้าจาช่างโดนใจดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนดีแพ้ทางทุกที ที่เจอควัน ใจ
อันนี้ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปรับนะครับสำหรับ EQ นะครับของมิกเซอร์เราก็ค่อยไปคัดอีกทีนึงนะครับว่าย่านเสียงไหนมันมาครบหรือเปล่าหรือล้นไปหรือเปล่านะครับเราก็ค่อยมาคัดอีกทีนึงนะครับแล้วก็จัด balance เสียงใหม่นะครับจัด balance เสียงอย่างเช่น cross อย่างเงี้ยครับก็จัดย่าน output นะครับให้มันเหมาะสมนะครับว่าเสียงออกมาในระดับไหนให้เสียงดีนะครับแล้วก็ค่อยปรับนะครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนนะครับอันนี้ก็แค่เบื้องต้นให้นะครับสำหรับการต่อใช้งานนะครับชุด 2x2 นะครับชุดลื่นเริงนะครับนะครับสำหรับชุดนี้นะครับของเรานะครับจัดจำหน่ายในราคา 39,990 บาทนะครับในชุดนี้มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับในชุดนี้นะครับก็จะมีมิกเซอร์นะครับ1ตัวนะครับของ Pada Fancy นะครับ Fancy 6นะครับ แล้วก็จะมีไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยอีก1ตัวนะครับไมค์ลอยของโปรพัทนะครับ UM18 นะครับ1ตัวนะครับมีชุดย้ายเสาให้ด้วยนะครับ volume ปรับเสียงให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มี cross นะครับของ MyNPE นะครับให้อีก1ตัวนะครับเป็นรุ่น VX 223นะครับตรงนี้ ขยายนะครับ power amp นะครับ power amp เป็นของ My NPE เป็นรุ่น RT 2008 อีก 1 ตัวปลั๊กติด rack อีก 1 ตัวของ NPE นะครับเป็นรุ่น MPR 801 VS นะครับเดี๋ยวเรามาเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือลองไมค์นะครับผมจะทดสอบลองไมค์ให้ก็คือไมค์นะครับไมค์จะมี 2 ตัวนะครับ2ด้ามนะครับของชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ารุ่นนี้มันจูนขึ้นได้หรือเปล่านะครับความพิเศษไหมเปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดคำว่าเซตลองดูนะครับถอดปลอกไมค์ออกนะครับก็จะมีปุ่มนะครับกดเซตลองดูว่าคลื่นความถี่มันจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะครับก็คือความพิเศษของไมค์ลอยรุ่นนี้นะครับสามารถเปลี่ยนความถี่ได้ด้วยนะครับดูก่อนว่ามันได้กี่ช่องความถี่นะครับตรงนี้ อ๋อได้ 20 ช่องความถี่นะครับแต่ละด้ามนะครับด้ามไมค์ตัวหนึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนช่องความถี่ได้ 20 ช่องความถี่นะครับโอเคนะครับดีมากเลยตัวนี้ก็เป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์นะครับบวกกับลบตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงผลตรงหน้าจอ ดีมากเลยนะครับตัวนี้มีการกิ้งให้ด้วยจูนขึ้นได้ด้วยหายากนะครับในราคาเท่านี้นะครับโอเคนะครับผมก็จะมาทดสอบไมค์ให้ดูกันผมก็จะเพิ่ม volume ของไมค์ ไว้ที่เที่ยงก่อนนะครับก็คือไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับเห็นไหมครับไว้ตรงกลางตรงนี้ก่อนนะครับคราวนี้เราก็มาเพิ่ม volume ตรงนี้นะครับที่ไมค์ที่มิกเซอร์
จึกจึกทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบเช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5
ถ้าเกิดว่ามันเบานะครับมันเบาเราก็ชดเชย gain นะครับตรงปุ่มสีส้มขึ้นมานะครับสำหรับปุ่ม pad 20 dB ตรงนี้ครับดูให้ดีนะครับเวลาเราใช้ไมค์ ห้ามกดลงนะครับถ้ากดลงอ่ะสัญญาณมันจะเบามากนะครับตรงนี้เนี่ย ตรง pad -20 มันเอาไว้สำหรับกดเวลาเราต่อสายสัญญาณมาจากมิกเซอร์หรือโทรศัพท์มือถือเป็นสัญญาณแรงๆครับผมก็คือมันจะลดทอนสัญญาณให้เราค่อยกดนะครับตรงนี้ถ้าเราใช้งานไมค์อ่ะไม่ต้องกดนะครับให้กดเด้งขึ้นมานะครับตรงนี้ถ้าเราไปกดไว้เสียงไมค์มันจะเบามากนะครับเราจะไปชดเชย gain อะไรมากนะครับผลตามมาคือหอนนะครับเราต้องจัด balance gain ให้ดีนะครับแต่ balance gain ให้ดีตรงนี้ก็กดขึ้นมาเราก็ฟังนะครับฟังโทนเสียงแล้วก็ปรับนะครับว่าควรจะปรับย่านความถี่ไหนขึ้นนะครับอย่าไป boost มากนะครับพวก EQ อะไรนะครับถ้าเกิดว่า cut มากๆนี่การหอน feedback อ่ะมันจะมาเร็วมากนะครับเราต้องจัด balance ให้ดีนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คกระโหลกสวัสดีครับทดสอบ test test 1 2
โอเคนะครับดังแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการใช้งานไมค์ลอยนะครับก็ได้แล้วคราวนี้มาดูเรื่องเอฟเฟกต์ครับของมิกเซอร์ Tada Fancy 6 ก็มีฟังก์ชันเอฟเฟกต์นะครับมาให้ทั้งหมด 99 โปรแกรมการปรับใช้งานก็คือหมุนตรงนี้ หมุน knob ตรงนี้ สมมติว่าผมจะใช้งานเอฟเฟกต์ที่ 9 มันจะกระพริบอย่างนี้นะครับหมุนมาที่เลข 9 แล้วเราก็กดล็อก 1 ครั้งกดตรงปุ่มเดิมนะครับกดลงนะครับมันจะล็อกโปรแกรมไว้ให้เรา และเราก็เอา volume ตรงนี้ขึ้นนะครับตรงสีฟ้าตรงนี้จะมี effect send แล้วก็ effect volume นะครับแล้วก็ขึ้นไว้ตรงกลางก่อนประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็น volume ของเอฟเฟกนะครับ เอาขึ้นทั้งสองนะครับ คราวนี้เราจะใส่เอฟเฟกในช่องไมค์แล้วก็เอามาปุ่มตัวสีฟ้าตรงนี้ขึ้นในแต่ละช่องว่าเราจะเอาเอฟเฟกช่องไมค์ช่องไหนขึ้นแล้วก็หมุนตรงนี้ขึ้น จุดจุดสวัสดีครับ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ออกมา ตรงนี้นะครับการใส่เอฟเฟกต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับหมุนหาโปรแกรมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทดสอบทดสอบ โอเคนะครับสำหรับเสียงเอฟเฟกต์ก็ออกแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการใช้งานของเอฟเฟกต์ Tada Fancy 6นะครับก็เลือกใช้งานได้หลากหลายนะครับมีทั้งหมดก็ 99 โปรแกรมตัวนี้จะเป็น โปรแกรมที่ 9 ที่ผมเลือกก็จะเป็นโปรแกรมฮอนะครับมันจะแบ่งให้ช่วงละ 10 นะครับตรงนี้เราก็ไปเลือกใช้งานอีกทีนึงนะครับว่าจะใช้เสียงไหนนะครับเสร็จไปนะครับสำหรับการต่อใช้งานนะครับแล้วก็การปรับใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับชุดรื่นเริงนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจในชุดนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับLazada นะครับ Shopee นะครับหรือติดต่อเข้ามาทางเพจเราได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ